ผมดูนะครับ หอย เฮ้ย ว่าไงวะคิดถึงว่ะคิดถึงว่ะ
เป็นหน้ามา
แตกห้าบาท
เออกูแต่กูจ่ายเลยท่าด้วยนะ
แต่จะสิบถอดไปกูด้วยกูไม่กล้ามองหน้าเขาเลย
ทำไมวะ
เลือกตั้งนานที่จะห้าบาท
ก็ ก็
มึงรู้ไหม
ผมดูนะครับ หอยหอยหอย
Can I get a hiya?
อ๋ออะไรวะเนี่ย
บินค่าเหี้ยอะไร
ฝั่งนี้
ร้านเกิดทางนี้
งานเกิดทางนู้น
เอากูหมายถึงร้านกับข้าว
เออจะไปร้านเกิดหรือร้านกับข้าว
เอาเกิดวันเกิดวัน ตอนนี้ครับเรากำลังมาซื้อรองเท้ากับพี่วิกพี่วิกรองเท้าขาดคอนเทนต์ไปดูกัน
นี่เลย
บิ๊กโชว์เขาที่คอนเทนต์เพื่อน
กล้องกล้องซื้อแบบตัดถุงมา
ซื้อใหม่แล้วตัดใหม่ด้วยคอนเทนต์เขาแต่คอนเทนต์ บิ๊กมาโชว์รองเท้าดี มันเขินกล้องครับไป โชว์รองเท้าโชว์รองเท้าคอนเทนต์หน่อย ไม่ทำอะไรมามันก็ขาด
ขาดเองมัน
เฮ้ยพูดไทยด้วยเฮียหอยเฮียหอย
กูว่าวันนี้มันจะได้ซื้อรองเท้าสองคู่
นี่นี่พี่กูแนะนำนี่กูโคตรชอบซื้อใส่เลย
กัญชานะกัญชานะ
หอย ตืดเลยได้ยินเสียงตูละหนึ่งตัวละหนึ่งตัวละดูเสียงออก มีแบบวิธีการเลือกซื้อรองเท้าไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
อะไรใหญ่กูใส่นะ
จบเลยไม่คอนเทนต์ไม่ได้เลยกล้องก็ไม่เล่นเลยแบบชงมาแบบตบปุ๊บปั๊บปุ๊บ ไม่มีเหรอ
เอาสั่นปะ
เออมึงต้องคุยกับกล้องกันดิหอย
ตอนหากล้องต้องต้องไปตัด ไปข้างบนมา
ร้อน มันได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินอยู่
ฮะ
ล้างหลังอ่ะ
อ่าเลือกมากด้วย
ควายมึงเหี้ย
คอนเทนต์ครับ
จะเป็นไร ไปไปไป
ไม่บอกเรื่องรองเท้าก็เหมือนเรื่องแฟน
เดินแล้วเขาถ่าย
ใส่รองเท้า
รองเท้าไม่มีแล้ว
ลืมเนี่ยเนี่ยตรงนี้
ยังไป มันจะตั้งสายมั้ง
จะไปร้านนู้นหรือร้านนั้น
ร้านนู้น ไงอุปปะ อุปปะ ไหนหันมาทำท่าแบบอุปปะดิ ทำท่าแบบอุปปะดิ เย้เจ
เฮ้ย้เท่เป็นไงล่ะ
เงามึงวะ
นี่เหรอ
ผมไม่เก่ง
บิ๊ก วันละสีเลยเพื่อนแนะนำ
ปีศาจ
วันละสีเลย
เจ็ดสิบบาทเอาเลยเดี๋ยวกู ดูเลย
วันละสี หลังกล้องนี่เงียบขรึมนะหลังกล้องนี่เงียบขรึมนะ
ไม่ไม่กล้าพูดไม่กล้าจะ ปกติเล่นมุกแป๊กๆ
เออเดี๋ยวเราเป็นอายกล้องด้วยนั่นนะ
เก๊กๆอ่ะ
คุณมันไม่ได้ อบปะ
รอ
เฮ้ยทำไมมึงใส่แมส
ใส่ดิเดี๋ยวโควิดแดก
ดูใส่แมสตั้งนานไม่ใส่พอออกกล้องก็ใส่
ได้แล้วแหละ ใส่ดิเขิน
ตอแหลครับ
ผมแม่งรถเท่ว่ะ
ได้ยินอีกหนึ่งดูละได้ยินอีกหนึ่งดูละอีเคเอาอ่ะ
เดี๋ยวแล้ววะ ลองใส่เลยวะ
บอกแล้ว เฮ้ยซื้อสีสีไปใส่ด้วยกันเลย
โอ้ยยืมใส่มือให้กันเชียวเมื่อคืนเลย
มึงจะมาผลักกูทำไมเนี่ย
ของ ผักที่อะไรอะต่อยคุณไหมล่ะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ต่อยคุณไหมล่ะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
ไปกินข้าวร้านพี่นนท์
ร้านแกใช่ไหนปะ
ร้านใหญ่อยู่แถวเซเว่นใช่ไหมขึ้นเนินไปซ้ายมืออยู่ร้านใหญ่ๆเลย
ซ้ายมือเจอร้านแก
รู้จักพี่นนท์ไหมนี่
เจ๊นาปะ
มึงไม่รู้จักว่ะไม่รู้จัก
ไม่ไม่มันมันไม่รู้จัก
ลูกผู้ใหญ่พงไง
เออ
เนี่ยไม่ไม่เล่นกับกูได้เหงาเลย
ผมก็พี่หนุนเลยนะถ้าพงเสมอภาคสวัสดีครับ
แมวแบบแมวแมวแมว
เฮ้ยบอกมันรีบซื้อที่กูเริ่มรำคาญ เฮ้ยมึงใส่เลยมึงใส่เลยมึงใส่เลย
ก็แน่นอนอยู่แล้วอย่าถามเลย
แน่นอนอยู่แล้วเพื่อนเนี่ย
ใส่อยู่แล้วเวียน โอเค
อหย่าง
เดี๋ยวเจ๊
มึงแบมึงอย่างมึงว่ามันแนบเนื้อไหม
ฮะ
รองเท้าแม่งแนบเนื้อไหม
นี่อันนี้อันนี้ยังไม่แนบมึงดู แนบ
แล้วมันเนี่ยผ้าหรือเปล่า
คุณนึกว่ามันจะฟาดได้
เออว่ะ แนบเนื้อเฮ้ย ได้ว่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนกูมันแบบเอาลิ้นเลียแล้ว
เฮ้ยยอมอ่ะยอมอ่ะอยู่ในกล้องอะไรก็ยอมอ่ะ
เยอะ ปกตินี่มีลั่นเลยนะ ผมเป็นคนรักเพื่อนครับผม
มามา
ผมบ่ใช่ปะ
ตายอ่ะ ปกตินี่ลั่นเลยนะ
ต่อไปเราจะไปกินข้าวกันนะครับ ตามมาเลย มุมเพี้ยอะไรมึงเดี๋ยวไม่มี
มุมเสยไง
ผมมึงสวยป่ะ
เออ
มวนมากมากมาก
เอาอะไรดีคะเอาอะไรดีคะ
เช็ดตัว เช็ดตัว
เอาอะไรดีคะ
เช็ดตัว เฮ้ย คิดถึงว่ะคิดถึงว่ะ มึงแล้วพี่นนท์อ่ะ
อีอ้วนเหรอมันวันนี้ไม่มา
อีอ้วนเลยบอก
เอออีอ้วนกูก็เริ่มอ้วนเหมือนมันแล้วล่ะ
ไม่มึงอ้วนกว่าแล้ว อุ้ย กูกูสารภาพใหม่เนี่ยกูจะได้เพิ่มไหม
มายังไงนี่
กูกูสาจะไม่ได้สิทธิ์สิทธิ์แบบรู้จักเลยเนี่ย
กูไม่กูไม่ได้เพิ่ม มึง มึงกลัวไม่ใช่พี่นนท์มึงไม่ใช่กูกูกูอยู่แต่ตาม
เหรอแล้วไม่รู้ไปไหน
อยู่บ้านแกอยู่คนละกะกับกู
ไอ้กาแล้ว
ฮะ
กะกะแล้วไปไป
นั่งเลยค่ะข้างในว่าง
หาทำไปหาทำไม่ไม่มีแบบให้เพื่อนกินหน่อยเหรอ
ไม่มี
ของฟรี
ไม่มี
น้ำโค้ก
ไม่มี
อวย
เออกูมีน้ำเปล่าให้
เออไปทำให้หน่อยไป
หลอกกูมาไอ้สัตว์ อีบาย เออ เมื่อกี้เมื่อกี้เป็นที่อะไรทำทำฝาปิด
ฮะ
เป็นที่อะไรทำฝา
กูนึกว่ามันจะแบบลงมาแล้วแบบ
สลบ เป็นไงล่ะ
ไม่ไม่เลยตกไปเลย
เสียงเสียงเสียงร้องมึงเหี้ยมากมึง นี่ เขาจะ
แถลงข่าวแถลงข่าว
พูดกับกูหน่อย
แถลงข่าว
ขายดีเนาะแถวนี้
กูแถลงข่าวอ่ะเอาเอาข่าวเลยเฮ้ยไม่ช่วยหน่อยวะ
กูสงสัยอยู่แถวนี้ขายดีเนาะไอ้เหี้ย
ก็คือ
อ๋อ
เขินกล้องแต่ละคนก็เขินกล้องที่ขาย
กูคิด เอานะกูจะโยนนะหนึ่งสาม
กินอะไรดี
เฮ้ย
เล่นก้อนเลย เล่นก้อน
เป็นไงเพื่อนกันโยนเลย
เล่นก้อนเลย
กูพูดกับกล้องมันเมื่อกี้กูโยนมาดิ
อ๋อ เอาเล่นก้อนเล่นก้อน
เออมึงเนี่ยนะ ไอ้สัตว์ หอย กูได้แล้วเมื่อกี้หนึ่งฮาหนึ่งฮาหนึ่งฮาแล้ว
ทีนี้ไปไหนต่อ
ฮะ
ไปบิ๊กซีไหมข้างบน
ไปโลตัสไปหาซื้อ
ไปโลตัส
รอห้องดีกว่าอ่ะ
อร่อยไหม
ฮะ
อร่อยไหม
ยัง
มันก็ยังมันหลี
ลองไอ้ที่เยอะ ไม่
อร่อยอยู่
ถ้าอยากได้ให้ไปร้านตลาดแซ่บ
ทำไมอ่ะ
เคยไปไหม
ไม่เคย
มันได้เยอะจริง
อ๋ออันนี้ไม่ใช่มุกบอก
ไม่ใช่มุก จริงจังได้เยอะจริง ประมาณสามสิบบาทมันได้ประมาณเนี้ยแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งของจานนี้
อืมข้างหน้า
เออ
ตอนนี้เราก็มาซื้อของไปติดบ้านนะครับอยู่ที่แมคโครใช่แมคโคร
โลตัสโลตัส
แมคโครเรากูไม่ได้หรอก
มึงรอกูแล้ว
เขาก็ให้ใส่แมสป้องกันดี
นี่ของซ้ายก็ถือเดี๋ยววะ
โคได้ไหมเนี่ย
ทำไมวะ
สื่อสาร
Wow!
ขออีกทีเลยเทคสองเลยกูถ่ายให้
บอบอ
ชอบอ่ะ หอย โอปป้า โอปป้าเร็วๆโอปป้า มึงก็รอโอปป้าหน่อยแม่
ยิ้มก็หน้าก็ชงามชงตาหัวตาบอกพูดคนจริง
หอย
อ๋อเหี้ยอะไร
เออเดินนำด้วยเออ
เอ้ยกูจะนำอ่ะกูจะรู้ว่าจะไปไหน
อย่าเขินอย่าเขินอย่าเขินดิ อย่าเขินดิ อ๋อเป็นรังนี้เหรอคิดว่าแบบเป็นซอง
โอ้ยแม็ก
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบเป็นซองแบบ
ไม่มี
ซื้อเป็นลังนี่ลังร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทนี่ กินได้เยอะกว่าดี
ว่าหาของเขาบอก
แบบเป็นแบบเป็นถ้วยก็มีแล้วนะ
งั้นกูเอาอันนี้ดีกว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ที่ไปสองมัน
มา อาบปะน่ะ
หนูแดกเนี่ย
นี่เลย
อุ้ยลืมชงว่ะขอโทษเทคสองแล้ววะเนี่ย เฮ้ยอันนั้นกูอยากยากุซ่า
หึ
ยากุซ่า
อยู่ในยากุซ่า
นะ
ไม่รู้
ตอนนั้นไม่เห็น
เอาอะไรสักอย่างเห็น
เฮ้ยหรือจะไปแมคโคร
ในที่สุด ในที่สุดมันก็
ก็ยังแมคโคร
นี่ไงแม่โค
ลืมไปแล้วลืมไปแล้วโลตัสหรือไปโลตัส
แล้วแต่
โอ้ยคนละซี่เลยนะโลตัส
เออว่ะไปงั้นกลับเถอะไป อยู่ตรงไหนมึงนำดิให้สนุก
อยู่ข้างหลังหุ่นหลังสุดๆเลย
ทั้งรู้สึก เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะข้างหลัง
คนละหลังไงสัตว์โอเค
แพ็คเลยสองร้อย
โอ้ยแพงเหรอวะ
นี่ไงหกสิบสี่บาทนี่
ก็นี่ไงหกสิบสี่บาท
อันนี้มองเหี้ยอะไรไม่ใช่ทางโลตัสอันนี้สองร้อยอันนี้หกสิบสี่เออแพ็คเนี้ยสอง
อันนี้นี่สองร้อย
อันนี้สามร้อย
ร้อย แพ็คนี้มันหกสิบสี่แพ็คนี้มันสองร้อยเก้าสี่สิบเก้า
บึง มันเป็นแพ็คกับเป็นแบบแยกแพ็คออกมาข้างหนึ่ง
เอออันนี้มันแพ็คหกขวด
มึงซื้อแยกมึงสองร้อยกี่บาท
ใส่ใส่แม่งเลยไหมใส่แม่งเลยไหม
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
ใส่ใส่แม่งเลยไหมใส่แม่งเลยไหม
เบา
เฮ้ยกูจำวันนั้นได้เลยแม่งเอ้ย
เห็นตอนตอนมาเช็คบิลเนี่ยเหลือบเหลือบเหลือบมองบอกเปิดตอมเสื้อเออ
ตีตูดกูด้วยเฮียวันนั้น
ออกเสียแล้ว
หายอ่ะ
ถือใส่กูเขานี่กูเกือบลืมเลยสัตว์ พนักงานเช็คบิลจนเหวอแม่ง